อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
ประเทศไทยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มักเผชิญกับเหตุอัคคีภัยบ่อยครั้ง ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก การเฝ้าระวัง ป้องกันเหตุ และการระงับเหตุอัคคีภัยได้อย่างทันท่วงที เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จึงร่วมกับหน่วยงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย จัดโครงการรณรงค์ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านอัคคีภัย ให้กับทุกสถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ในทุกปีการศึกษา เพื่อมุ่งเน้นเสริมสร้างความรู้และทักษะในการป้องกันและระงับเหตุอัคคีภัย แก่คณะครูและนักเรียน โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีทุกแห่ง เพื่อสร้างความตระหนักและให้ความสำคัญถึงปัญหาด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาและชุมชน บ้านเรือนประชาชนโดยรอบ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายด้านที่ 4 ของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้ตระหนักและให้ความสำคัญถึงปัญหาด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาและชุมชน บ้านเรือนประชาชนโดยรอบ จึงจัดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อสร้างเสริมความรู้และทักษะในการป้องกันและระงับเหตุอัคคีภัยในเบื้องต้นให้กับเด็กนักเรียน
นักเรียนก็จะได้มีองค์ความรู้นะคะ แล้วก็ทักษะในการที่ ดูแลหรือช่วยเหลือตัวเองนะคะ ในการที่จะป้องกันหรือระงับอัคคีภัย รวมถึงนำความรู้หรือองค์ความรู้นี้ไปถ่ายทอดให้กับคนในครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องๆนะคะ ที่เวลาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราค่ะ เราก็จะได้ช่วยเหลือ ได้ในเบื้องต้น
นะครับวันนี้เรามีหน่วยงานที่มาช่วยเนี่ยหลายหน่วยงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนะครับอบต.จากหลายแห่งนะครับซึ่งเป็นวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้อยู่แล้วนะครับสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องนะครับเป็นเจ้าของโครงการนะครับทำตามนโยบายของท่านนายกวิทยาคุณปลื้มนะครับในข้อหนึ่งที่ได้ให้นโยบายไว้นะครับในยุทธศาสตร์ของอบจ.ที่จะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่จะได้ ช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นได้นะครับถ้ามีอัคคีภัยนะครับเรามีคนแก่มีคนป่วยบาดเจ็บอยู่นะครับวิธีการเนี่ยก็คือจะทำยังไงที่เราจะช่วย มีวิธีการช่วยเหลือ นะครับในเบื้องต้นได้นะครับจากนั้นเราก็มาปลูกฝังให้กับเด็กนักเรียนในภาคทฤษฎีก็ดีในภาคปฏิบัติก็ดีติดตัวไว้เพื่อที่จะ ไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรือตัวเขาเองนะครับถ้าเกิดเหตุต่างๆเกิดขึ้นนะครับจะได้มีความรู้ในเรื่องของการป้องกันนะครับ
ทั้งนี้การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านอัคคีภัยให้สถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานหลายฝ่ายได้แก่เทศบาลนครแหลมฉบังเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์องค์การบริหารส่วนตำบลมาบโป่งเทศบาลตำบลเสม็ดเทศบาลเมืองศรีราชาเทศบาลตำบลหนองกะขะและมูลนิธิไตรคุณธรรมบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งเทศบาลตำบลปากน้ำจังหวัดฉะเชิงเทราจัดวิทยากรด้านงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาเป็นผู้ให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากการอบรมภาคทฤษฎีแล้วยังมีการอบรมภาคปฏิบัติซึ่งนักเรียนจะได้รับการเรียนรู้วิธีปฏิบัติตนเองให้ปลอดภัยเมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยขึ้นตลอดจนการปฐมพยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจหรือหัวใจหยุดเต้นหรือที่เรียกว่าการ CPR อีกด้วย
ครับสืบเนื่องด้วยนโยบายของผู้ในการจังหวัดคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้มอบนโยบายในการลด PM 2.5 นะครับสั่งการมายังรองผู้ในการจังหวัดท่านนายกอบจ.ชลบุรีนะครับโดยมีนโยบายให้อบจ.ออกสนับสนุนเหตุสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในจังหวัดทุกเหตุนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงลดฝุ่นละออง PM 2.5 อบจ.เอง standby 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อสนับสนุนภารกิจนี้ตามพรบกระจายอำนาจนะครับก็กำหนดหน้าที่ให้อบจ.มีหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอยู่แล้วตอนนี้เรามีเบอร์แจ้งฉุกเฉินของอบจ.นะครับเป็นเบอร์ตรง 038 111 045 ครับผม 24 ชั่วโมงครับ
อบจ.นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ